สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าขาตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งเป็นจุดที่ที่สวยงามมากนะคะ เป็นอีกวิวหนึ่งของสนามกอล์ฟสุวรรณภูมินะคะ แปลงนี้เป็นแปลงติดเลคที่สวยงามมากค่ะ เป็นที่ดินที่เราแบ่งขาย แปลงนี้เป็นแปลงพรีเมียมค่ะคุณลูกค้าค่ะ เราขายเป็นเงินสดนะคะ แปลงนี้แต่ว่าเป็นแปลงที่คุณลูกค้าได้ไปเนี่ยรับรองว่าเป็นแปลงที่ระดับพรีเมียมเลยค่ะนะคะ ด้านหลังติดน้ำนะมองเห็นวิวกรีนกอล์ฟนะคะ ใกล้ที่สุดแล้วค่ะนะคะเมื่อเวลาที่คุณลูกค้ามาอยู่แปลงนี้ค่ะ จะเห็นวิวกรีนกอล์ฟที่สวยงามมากนะคะ แล้วก็ของเรานะคะ แปลงด้านหลังติดน้ำติดโค้งน้ำเลยนะคะวิวสระน้ำจริง ๆ ค่ะ อากาศดีมากนะคะ ที่ดินตรงนี้เป็นอยู่ในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมินะคะ เป็นที่ดินที่เราแบ่งขาย แล้วก็แปลงนี้เป็นเยี่ยมเลยค่ะนะคะ ด้านหลังติดน้ำมองเห็นวิวกรีนกอล์ฟนะคะ คุณลูกค้าขาถ้าเกิดว่าซื้อที่ดินตรงนี้ตอนนี้ยังได้ราคาพิเศษอยู่นะคะ ที่แปลงนี้อยู่ที่ หมื่นสองพัน บาทต่อตารางวานะคะ แล้วก็พิกัดนี้นะคุณลูกค้าค่ะแปลงเล็กๆโซนนี้เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วค่ะนะคะหาไม่ค่อยได้ละแปลง สองร้อย กว่าตารางวานะคะเพราะว่าแปลงอื่นๆจะอยู่ที่ หนึ่ง ไร่ขึ้นไปนะคะแต่แปลงนี้นะคะอยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ด ตารางวานะคะคุณลูกค้าค่ะเป็นแปลงที่คุณลูกค้าสามารถซื้อปลูกบ้านได้สบายปลูกบ้านงามๆในสนามกอล์ฟนะคะที่ดินในสนามกอล์ฟสุวินทวงศ์ เก้าสิบหก คือสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิหรือเพรสซิเดนต์เก่านะคะพิกัดนี้คุณลูกค้าเดินทางสะดวกมากนะคะเพราะว่าอยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิเพียงแค่ ยี่สิบห้า นาทีนะคะแล้วก็ใกล้จุดเช็คอินหลายๆแห่งนะคะอีกไม่นานนะคุณลูกค้าค่ะจะมีถนนวงแหวนรอบที่สามนะคะจะอยู่ใกล้ๆตรงสี่แยกหนองจอกซึ่งเดินทางมาถึงที่แปลงของเราก็ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะคุณลูกค้าติดต่อเข้ามานะคะที่ดินแบ่งขายแปลงงามๆสนามกอล์ฟนะคะวิวติดเลคติดโค้งน้ำนะคะณจอมบ้านสบายใจ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ